นี่น้องมาหน้าพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่สะพานพุทธนั่นเองนะเนาะ สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาเนาะ วันนี้วันนาจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศอยู่ที่ สะพานพุทธแล้วกันนะ ก่อนจะไปสะพานพุทธนะเนาะวันหน้าขอพาทุกคนไปแวะเบิ่ง อ่าท่าเรือราชินีกันเนาะ ไปชมบรรยากาศอยู่ตรงท่าเรือราชินีนะมันเนาะ ไป เดี๋ยวค่อยๆย่างไปสะพานพุทธนะเนาะเพราะมันก็บ่ได้ไกลกันไปได้เด้อเนาะ แถวนี้สามารถย่างหากันได้
ผู้โดยสารโปรดทราบ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ผู้โดยสารสูงอายุและผู้มีสัมภาระจำนวนมาก
เฮาย่างมาซ่องๆนี่เนาะเนาะเฮาสิไปเจออ่า
โปรดเชิญผู้โดยสารและบันไดเลื่อน
สถานีราชินีเนาะเนาะ นี่แล้วเนาะเป็นท่าเรือราชินีเนาะเนาะ เดี๋ยววันหน้าจะพาทุกคนไป ไปชมบรรยากาศนะฮะ โอ้วันนั้นมาตอนนี้เพิ่นปิดแล้วเนาะเนาะ เอาเป็นหยังเนาะสิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งชมบรรยากาศเนาะ เพิ่นปิดแล้วเราก็ไปสะพานพุทธต่อแล้วกันเนาะไป เดี๋ยวสิย่างไป สะพานพุทธแล้วกันเนาะย่างไปทางนี้เนาะเนาะเพราะว่า ท่าเรือราชินีเพิ่นปิดเนาะให้สิย่างไปทางนั้นเนาะไป แค่นี้ก็เป็นเอ่อ ปากคลองตลาดนะเนาะที่ขายดอกไม้นะ ดอกไม้สวยๆเยอะมากเลยแถวนี้ ไม้นะตลาดดอกไม้ดอกไม้เยอะมากเลยนะ แต่ ผม ดอกไม้หลายแห่งเลยนะเนาะ มี คือแถวนี้ขึ้นชื่อเรื่องตลาดดอกไม้เนาะ ตลาดใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้เนาะ สวยๆทั้งนั้นนะครับนี่เป็นดอกไม้นะ คือคนส่วนใหญ่ที่ซื้อดอกไม้ก็จะมารับแถวนี้นะครับ คือไม่ได้มีแค่ ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ คือฝั่งตรงข้ามนะฮะ ฝั่งตรงข้ามดอกไม้เต็มเลยนะครับ เป็นตลาดดอกไม้ เรียกว่าบางบุญคลองนะ คือเราสามารถเดินไปได้ตั้งแต่ รถไฟรถไฟฟ้าใต้ดิน สนามไซแล้วก็เดินออกมา ถ้าเดินตรงมาเรื่อยนะครับเราจะเดินไปที่สะพานพุทธนะ เราสามารถเดินไปได้ แถวนี้สวยมากเลยนะครับตอนนั้นเราจะเดินไปที่ สะพานพระปกเกล้าก็ได้นะครับหรือว่าจะเดินไปที่สะพานพุทธก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่ เกาะตรงนี้เกาะเล็กๆเนี้ย แล้วตรงนั้นมีแต่ ตลาดขายดอกไม้เต็มไปหมดนะ คือเขาจะเรียกกันว่าบางบุญคลองนะฮะ โหสุดยอดเลยแถวนี้นะ ขายดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ บางคนเขาไม่ซื้ออ่า ซื้อไปขายไปอะไรเงี้ย เขาก็จะมาทางนี้นะมีรถมีผ่านโดยสายอะไรไม่รู้ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินไปที่ สะพานพุทธกันแล้วกันนะฮะ ไปครับผมจะพาทุกคนเดินไปที่สะพานพุทธยอดฟ้านะครับ นี่เดินมาทางนี้เลยนะครับเดินมาทาง ข้ามมานิดนึงแล้วก็เดินไปอย่างนี้ครับ เราเห็นบรรยากาศ นี่เป็นสะพานพุทธนะฮะสะพานพุทธ นี่บรรยากาศบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผม ของสะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธยอดฟ้าอ่า จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมากนะครับถือดอกไม้อย่างเงี้ยถือดอกไม้มาแล้วก็ เอ่อมาถ่ายรูปกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศตอนช่วงเย็นๆนะครับผม รถก็จะเยอะหน่อยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เรายืนอยู่ที่สะพานพุทธแล้วนะครับโอ้โหรถติดเยอะรถติดมากเลยนะ นี่ก็เป็นสะพานที่ วัยรุ่นหนุ่มสาวชอบมาถ่ายรูปกันนะครับเป็น อ่า แล้วก็มีวิวที่สวยงามมากเลยนะครับผม ตรงข้ามกันก็จะเป็นสะพานอ่า สะพาน พระปกเกล้านะครับพระปกเกล้านะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ที่ สะพานพุทธนะครับ สะพานพุทธนี้จะเป็นโครงเหล็กเนี่ยนะโครงเหล็ก จริงแล้วก็ สะพานพุทธนี่เป็นสะพานที่มีชื่อเสียงมานานมากเลยนะ นานมากไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนยุคไหนยุคไหนนะผมมากรุงเทพนี่ สิบกว่าปีแล้ว ผมยังรู้สึกว่าสะพานพุทธยังเป็นที่ อ่า ยอดฮิตของ วัยรุ่น อ่า เป็นยอดฮิตของวัยรุ่น ในกรุงนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นสะพานพุทธนะครับผม สะพานที่ เหล่าวัยรุ่นทั้งหลายนะครับมา ถ่ายรูปกันนะครับไม่ว่าจะเป็น รูป ลง สื่อโซเชียลต่างๆนะก็จะมาถ่ายกันแถวนี้ตรงนี้นะครับผม โอ้โหบรรยากาศ คือรถติดมาก ตอนเย็นๆนะครับก็ช่วงเลิกงานนะรถก็จะติดประมาณนี้นะครับ ที่สะพานพุทธ นี่เป็นบรรยากาศ สะพานพุทธนะครับ ก็จะมีเรือเหมือนจะเป็นเรือ เจ้าหน้าที่นะครับเอ่อจะเป็นเรือเจ้าหน้าที่แบบว่า เหมือนกับแบบมารอช่วยเหลือเวลาเกิดอันตราย นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับอยู่ที่ เอ่อ สะพานพุทธนะครับนี่เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาด้านล่างนะ แล้วก็มีตอนนั้นตะวันอาจจะตกดิน สวยมากเลยเลยครับ โอ้ คือทางนั้นจะเป็นสะพานพระปกเกล้านะครับผม ใช่ ตอนช่วงเย็นๆนะครับจะมีรถเยอะมากเลยสะพานพุทธนะครับ จริงๆแล้วก็เป็นสะพานที่แบบว่ามีรูปลักษณะที่แบบ ในกรุงเทพนี่ก็ไม่ค่อยมีสะพานแบบนี้นะคนก็เลยนิยมมา ถ่ายรูปกันตรงที่สะพานพุทธนะครับผม เป็นสวยๆมากเลยเป็นแบบแนวแบบ ยังไงเขาเรียกอาร์ตอาร์ตหน่อยนะ โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะมาหน้าพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่สะพานพุทธนั่นเองนะเนาะ ถ้าบ่ได้เข้ามาเบิ่งช่องมาหน้าแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องนานาอะไรกันนะเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มาหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ